ข้างล่างยังไม่เรียบร้อยไม่เอาแบบนี้
ระบายสีไหม
หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนไม่ทำแบบนี้สิ ไม่เรียบร้อย
ไม่
สวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
ไม่
ครูแหวว
ไม่สุภาพค่ะ
อ้าววันนี้วันพุธที่ 25 เมษายนพุทธศักราช 2555 นะครับ
เดี๋ยวค่ะ รอก่อน นะคะ
วันนี้ครูแหลมมีนิทาน ตลกตลกเรื่อง
นะมานั่งฝั่ง
เกลือจิ้มเกลือ โอ้เกลือเค็มไหม เค็มนะ
เกม
แล้วเอาเกลือไปจิ้มกับเกลือ ยิ่งทำให้เค็มเข้าไปใหญ่ ปกติถ้าเรา จะมีอะไรเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยนะครับเช่นมะม่วง หรือผลไม้ที่มันมีรสชาติ
จะอร่อย เปรี้ยว
มะยมอะไรเงี้ยเราก็ต้องเอาไปจิ้มกับเกลือนะแล้วมันจะอร่อยมาก นะครับ คำว่าเกลือจิ้มเกลือเนี่ย หมายความว่าอะไรครับพี่ความเพียร คำสุภาษิตนี้อธิบายได้ว่าไงครับ เหมือนกับคำว่า
ใจไม่ไหว
ใครทำอย่างไรไว้ ก็จะต้องได้อย่างนั้นกลับคืนไป
ต้องรีบ
นะครับเป็นการที่ตอบแทนกัน ในลักษณะที่โต้ตอบกันไป นะครับเป็นเกลือจิ้มเกลือแต่เกลือจิ้มเกลือเนี่ยไม่ใช่ว่าพอเพื่อนมาตีเราปุ๊บ แล้วเราก็โมโหตีกลับไปหาเพื่อนอันนั้นไม่ใช่ครับอันนั้นเริ่มทะเลาะวิวาทกันละ เกลือจิ้มเกลือต้องคิดก่อน จะหาวิธียังไงเพราะบางทีเราเจอเพื่อนเราแกล้งใช่ไหมครับเราก็คิดก่อนคิดก่อนฉันจะต้องแกล้งเธอกลับไป แต่ให้สาสมกว่านั้นอีกนี่เขาเรียกว่าเกลือจิ้มเกลือ นะครับ นิทานวันนี้ มันเกิดขึ้นในบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าว เหมือนฤดูร้อนช่วงนี้ เวลา ฤดูร้อนเนี่ย ทุกคนก็ชอบไปนั่ง ริมแม่น้ำเนาะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีแอร์หรอก นะถ้าร้อนมากๆทำไงครับก็ลงไปว่ายน้ำเลยสบายเย็นชื่นฉ่ำหัวใจ
อาบน้ำเลย
ผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกัน โอ้ ร้อนจริงเลยวันนี้ร้อนมากๆเลย โอ้ลมไม่พัดเลย เห็นน้ำใสไหลเย็นโอ้ควักน้ำขึ้นมาลูบที่หน้าน้ำเย็นจังเลยแต่ถ้าเราได้ลงไปแช่ไปอาบน้ำนี่นะมันจะต้องเย็นสบายแน่ๆเลย พอคิดได้อย่างนั้นเนี่ยเขาก็ถอดเสื้อผ้าของเขากองไว้ที่ริมตลิ่งใช่ไหมครับ ริมโคนต้นไม้ ก็ลงไปอาบน้ำเย็นสบายเลย ในขณะที่เขา อาบน้ำเย็นสบายนั้นน่ะ
ปิง
ปรากฏว่า
ปิง
มีผู้ชายคนหนึ่ง เดินมา มองเห็นแล้วว่า ไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยกำลังว่ายน้ำอยู่ แล้วสิ่งที่เขาทำก็คือ วางเสื้อผ้าทิ้งไว้ โอ้เสื้อผ้าดีๆทั้งนั้นเลยนี่ บ้าไอ้เจ้าหนุ่มนี่โง่จริงๆเลยเขาก็จึงค่อยๆย่อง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 ไปขโมยเสื้อผ้าของชายหนุ่มคนนี้ไป ชายหนุ่มคนนี้ว่ายเพลินอยู่ไม่ทันเห็นใช่ไหมครับ แต่ก็เห็น หลังไวๆแล้วก็จำได้ว่า โดนขโมยไปแน่ๆแล้ว แต่ไม่ทันซะแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเขาอยู่ในน้ำใช่ไหม พออยู่ในน้ำเนี่ย ทำไมครับ เขาก็โปรสิ เห็นไหมโปรมากเลยก็ไม่สามารถจะวิ่งตามได้ นะก็ไม่รู้จะทำยังไงดีก็ได้เก็บความแค้นเนี่ยไว้ เจ็บใจมากเลยไอ้หัวขโมยขโมยแม้กระทั่งเสื้อผ้าของเราทำยังไงดีล่ะเนี่ย ต้องรอจนมืดค่ำเนาะ ค่อยๆเดินปุ๊บเอาใบไม้ปิด ใบหนึ่งปิด จึ๊บ อีกใบหนึ่งปิดที่ก้นปุ๊บวิ่ง กลับเข้าบ้าน
ตลก
เด็กๆเคยไหมล่ะเวลาออกจากห้องน้ำอ่ะ มือข้างหนึ่งปิด ปุ๊บ ปิดข้างหน้ามืออีกข้างหนึ่งปิดก้นปุ๊บแล้วทำไงรีบวิ่งปุ๊บ ไปใส่เสื้อผ้า
ไม่ใช่ ดิเอาผ้าเช็ดตัวคลุมทั้งตัวเลย
นะครับ
พวกเขาไม่มีผ้าเช็ดตัว
อ่ะ วันรุ่งขึ้น เขาก็นั่งที่ตลิ่งอีกก็หาวิธีคิดว่าจะทำยังไงกับไอ้หัวขโมยคนนี้ สักพักหนึ่งครับ
ฟ้องตำรวจ
เขาเห็นแล้ว ไอ้ขโมยคนนี้แน่นอน แต่เขาจำหน้ามันไม่ได้หรอกแต่เขารู้เพราะอะไรไหมเพราะว่ามันใส่เสื้อผ้าของชายคนนี้ไงที่ขโมยไป นะใส่กางเกงสีน้ำตาลใส่เสื้อเขียนว่าศิลปะแหลมคมเดินมา เสื้อของฉันแน่นอนแต่ก็ตะโกนบอกตำรวจ ช่วยด้วยปุ๊บขโมยก็ต้องวิ่งหนีมาตามจับไม่ทัน หัวสมองเขาฉลาดเขาก็เริ่มคิดใช้สมองตึ๊ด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  ระหว่างที่ชายนี้กำลังเดินเข้ามาใกล้ๆเขาก็ร้องไห้ขึ้น ทำยังไงดีแย่แน่เลยทำยังไงดีแย่แน่เลยน้องน้อง ไอ้ชายที่ขโมยเสื้อผ้าเข้าไปใช่ไหมครับก็เดินมาถึงปุ๊บอ้าว ไอ้น้องเป็นอะไรไปเหรอ ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยผมทำทองคำเส้นหนึ่งนะครับ ตกลงไปใน คลองข้างหน้าเนี่ยทำยังไงดีครับพี่ เอ้ยจะยากอะไรวะ แกก็ลงว่ายไปเอาเลย ไม่ได้อะครับผมว่ายน้ำไม่เป็นทำยังไงดีไอ้เจ้าหัวขโมย คิดแผนชั่วเลยฮะ ทองเหรอทองคำหล่นไปเส้นนึงเหรอโอ้ ฉันต้องไปเอา ฉันต้องไปเอาด้วยตัวเอง แต่ถ้าได้อะฉันไม่ให้คืนมันหรอกคิดแผนชั่วได้ปุ๊บ ไอ้หนูไม่เป็นไรฉันช่วยเอง แกถอดเสื้อศิลปะแหลมคมสีเขียว ฝากไว้หน่อยแล้วกันถอดกางเกง ดูไว้ดีๆด้วยก็แล้วกันก็กระโดดทู
แล้ว
ไป
ชายก็ใส่
เสร็จเลยเข้าแผนเลยใช่ไหมเกลือจิ้มเกลือเลยชายคนนี้ก็หัวเราะ <laughs> ไอ้เจ้าหัวขโมยขี้โง่ไม่มีแล้วทองคำอยู่ตรงนั้นนะ ขี้เปลือยมาลองมาเด้งใจเดือไปเดี๋ยวก็เสื้อผ้าจะขึ้นมา ไอ้ขโมยก็โป๊เหมือนกันที่ได้เสื้อผ้าคืนใช่ไหมครับก็ดีใจ จบ
ตลกอ่ะ
ฉลาดเปล่า
ฉลาด
ฉลาดมากเลยใช่ไหม
ขโมยโง่
เขาถึงเรียกว่าเกลือจิ้มเกลือนั่นเอง เห็นไหมนิทานอย่างเงี้ย เด็กๆต้องคิด ว่าเวลาเจอเพื่อนแกล้งเพื่อนอะไรเงี้ยมันแกล้งเราบ่อยใช่ไหมแทนที่เราจะแบบ ตีโต้กลับเข้าไป นะ ไปดุด่าว่าเขาปุ๊บเราคิดแผนก่อน ฉันจะหาวิธีตอบโต้เธอ อย่างเงี้ยวิธีแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเกลือจิ้มเกลือ นะครับจบตลกเปล่า
มาเลย
โอ้ยโจรขโมยเสื้อผ้าปิดหน้าปิดก้นวิ่งหนี วิ่งหนีเลย สนุกไหมคะอลิชา
ยังมาไม่
อ่ะบะหมี่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่า ราเมง นะราเมง
เขาเรียกว่าโดมิโน โดมิโน
ราเมง ราเมงเป็นเส้นที่ทำจากแป้งอะครับลูก มีเป็นสีเหลืองๆนะครับ
ไม่เห็นค่ะ
บางที่ก็เส้นเล็ก บางที่ก็เส้นใหญ่ และบางที่ก็เส้นออกเป็นกลางๆแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเส้นสีเหลืองๆเพราะว่าเขาทำจากแป้งแล้วก็มีส่วนผสมใช่ไหมครับ
แหวนค่ะเดี๋ยว
แล้วก็มันก็อร่อยมากๆเลย อร่อยมากเลยนะครับ ราเมงเนี่ยไม่มีแห้ง
แต่น้ำ
มีแต่น้ำแล้วมันอร่อยตรงไหนรู้ไหมลูกตรงน้ำซุปนี่แหละ
ครูแปม
วิธีกินบะหมี่ราเมงของคนญี่ปุ่นเนี่ยให้อร่อยต้องกินแบบนี้ เอาเส้นขึ้นมาแล้วก็
โอ้ยอยากกินมาก
แบบทำเป็น ห้ามกัดด้วยนะ
ดูดอย่างเดียว
ต้องดูด
ต้องดูดเส้นจนหมดห้ามกัดขาดเพราะว่าถ้าเกิดกัดเส้นให้ขาดก็ถือว่าจะโชคไม่ดีโชคร้ายวันนั้นเนี่ยจะต้องโชคร้ายทั้งวัน นะเวลากินปุ๊บ ถ้าเรากินเงียบๆเขาจะบอกว่าคนเนี้ย ไม่มีมารยาท ไม่เหมือนเราเนาะบ้านเราต้องกินเงียบๆไม่มีมารยาทกินอย่างนี้เนี่ยดูถูกฝีมือเขาแล้วกินบะหมี่ราเมงของที่ญี่ปุ่นไม่ต้องปรุงเพราะว่ารสชาติเขาอร่อยมากอยู่แล้ว มันมาร้อนๆใช่ไหมครับมาถึงปุ๊บซุด โอ้จะขาดใจตายแล้ว ต้องซุดดังๆด้วยนะแล้วยกน้ำซดน้ำซุปขึ้นซด โอ้ เนี่ยอร่อยมากเลยครับ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวก็หยุดไว้ก่อนจะห้ามกัดคาไว้ก่อนนะไว้ที่ปาก แล้วพอตั้งหลักได้ไหมก็
แล้วจะคืนยังไงอ่ะ
ไม่เชื่อถามครูแปมนะครูแปมถ่ายรูปมารูปครูแปมกำลังกิน
ครับ แล้วจะคืนยังไงอ่ะ
ก็เคี้ยวเข้าไปอีกเคี้ยวไปแต่ห้ามให้ขาดอย่างนี้ขาดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะโชคร้าย
ครูแหลม
จำไว้นะวันหลังไป
ครูแหลมครับ
คือให้มันเข้าปากก่อนแล้ว
มันมีเส้นเดียวในจานเหรอครับแต่ว่ามันยาว
ใช่เส้นเดียวเส้นเดียวปุ๊บ
โอ้
แต่อยู่ที่ตอนลวกเขา
เวียนน้ำลายไหล
แล้วมันสุดยอดมากเลย แล้วเขาก็จะมีเป็นเนื้อเป็นชิ้นๆนะครับ
อยากกินถ้าคุณแหลมกิน
เขาจะเป็นมีน้ำใสกับน้ำข้น น้ำใสเนี่ยพี่เพียรชอบเขาเรียกอะไรลูก
มีไข่ต้มด้วยมิสุ
มิสเรียกอะไรที่หนูกิน
มิสุ
ซุปอะไรฮะ
มิสุ
โชยุของพี่เพียรชอบกินโชยุน้ำมันใส
โชยุ
แต่ครูแหลมกับครูแปมชอบกินน้ำข้นที่เรียกว่าเป็นซุปมิโซะ
มิสุ มิโซะวันก็ชอบกินครับกับพี่นิว
ข้นๆเลยนะแล้ว
เคยกินที่ซูชิ เราก็ชอบกินมิโซะ
มันก็
หนูก็ชอบกิน
พรุ่งนี้กินนะเปล่าพรุ่งนี้เอาเปล่า
อยากกินอยากวันนี้กินอ่ะ
เดี๋ยวก่อนวันนี้วันนี้มีสุดยอดกว่าอีก
ฮัลโหล สุดยอดฮัลโหล
วันนี้คุณครูทำไข่พะโล้แล้วไข่พะโล้เนี่ย มาจากหุบเขามรณะ
ครูแหละ
เพราะไข่อ่ะมันเป็นสีดำ
ครูแหละดาม
และไข่ดำเนี่ยนะครับใครกินเข้าไปจะมีอายุยืนถึง7
เอามาจาก
ปีเลย
อ๋อเคย
ที่หุบเขาโอคานานิใช่ไหม
เอาไปญี่ปุ่น ครูแหลมเคยกินเคยโพสต์ลงไปในเฟซแล้วแล้วไม่อ่านให้ฟังแล้ว
นั่นแหละสุดยอดเลย
ได้ของฝากจากที่นั่น
อ่ะ
ทำไมต้อง7 ปี
แต่ถ้าจะกินคู่7 ปีใช่ไหมถ้าเรากิน ถ้าเรากิน มันมีไก่อยู่ด้วยใช่ป่ะไก่เนี่ยจะได้3
อ้าวเขาเคยกินไปแล้วอะ
ปี รวมแล้วเป็นเท่าไหร่ครับ10แต่สุดยอดเนี่ยสุดยอ
เอา แต่เราเคยกินแค่หนึ่งลูก
37 ปี
ดของไข่พะโล้เนี่ย
จริงสิน่าจะสองลูกได้
คือเต้าหู้ที่นิ่มๆนิ่มๆนิ่มอยู่นั่นแหละแล้วก็มันจะมีน้ำมันหวานๆเค็มๆเขาซับอยู่นะถ้ากินตรงนั้นนะกินตรงนั้นเข้าไปอีกนะได้อีก10
4 ปี
ปีรวมแล้วเด็กๆถ้ากินไข่พะโล้
เต้าหู้ยี้
ไก่เต้าหู้ไม่ใช่เต้าหู้ยี้ลูกเต้าหู้เฉยแล้วมันจะแบบนุ่มๆไง
เต้าหู้ดำๆใช่ไหมครับ
แล้วข้างในมันจะมีน้ำแบบว่าเค็มๆหวานๆนะพอกัดไปแล้วมัน
ครับ
ชุ่ม
เคยกินไหมครับ
ชุ่มชุ่มปากอร่อยมากเลยปุ๊บ เราจะอายุยืน20 ปีเอ้าล้างมือไปล้างมือแล้วพร้อมกินไข่พะโล้ ภูเขามรณะ
30 ปีเลยเหรอ
อ๋อไข่สีดำเคยกิน
ค่ะคุณครูรู้ค่ะคุณครูถึงมีไก่ด้วยไงครูแหลม
พยายามกินนะ พยายาม